สามสิบเอ็ดธันวาแอดได้เจ็ดกับแปดนะคะ
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น
ร้อยทรัพย์นำโชค ร้อยโชค ร้อยทรัพย์ เงินไหลกองทองไหลมา สาธุ
สวัสดีครับแอดมินไก่
สวัสดีค่ะ
วันนี้ผมร้อยทรัพย์นำโชคเลขเด็ดนำโชคมาตามแนวทางลาวพัฒนาเพื่อนบ้าน สามสิบเอ็ดธันวาคมหกแปด รอบที่แล้วแอดมินไก่
ให้ให้เก้ากับหกถ้าใครรูดเก้ากับหกก็จะได้สองเด้งเลย
ยี่สิบเก้าธันวาคม อืม
ก็เข้าเก้าหก ถ้ารูดสองถ้ารูดเก้ากับหกก็ได้สองสองเด้งนะ
อืม
แล้วก็ตัวเจาะแอดก็ให้เก้าหนึ่งเก้าสองเก้าห้าหกหนึ่งหกสองหกห้าตัวเน้นๆคือเก้าหกใครใครที่เน้นเก้าหกก็จะได้ไปเต็มๆนะคะส่วนตัววินแอดก็ให้หนึ่งสองห้าเก้าหกแปดก็เข้าวินเก้าหกค่ะ
นี่เนาะใครชอบเจาะ
ใช่เพราะว่าให้เป็นแนวทางเนาะแอดก็ไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนแต่ว่าแอดชอบเก้าหกก็เลยเน้นให้เก้าหกถ้าใครมั่นใจก็เจาะเก้าหกก็ได้ไปเต็มๆของงวดงวดที่ผ่านมางวดที่ยี่สิบเก้าค่ะ
ของงวดที่ที่ผ่านมา ธันวาคมหกแปดเนาะ
ใช่
สามสิบเอ็ดธันวาคมหกแปดแอดมินไก่ได้ยังครับขอดูหน่อยครับ
ได้แล้วค่ะ สามสิบเอ็ดนะคะสามสิบเอ็ดธันวาแอดได้เจ็ดกับแปดนะคะ
ตัวรูดเนาะ
ตัวรูดก็เจ็ดกับแปดใครชอบรูดก็รูดนะคะเพราะว่าตัวรูดจะมีโอกาสเข้ามากกว่าตัวเจาะ นี้ตัวเจาะแอดให้เจ็ดสี่เจ็ดห้า เจ็ดแปดแปดหนึ่งแปดสี่แปดห้าวินนะคะวินหกตัวแอดให้ศูนย์หนึ่งสี่ห้าแปดเจ็ดค่ะใครชอบเจาะก็เจาะใครชอบรูดก็รูดนะคะรูดเจ็ดกับแปดนะคะส่วนตัวเน้นแอดให้เจ็ดแปดสองตัวตัวเดียวค่ะ
ชอบตัวไหนเอาตัวนั้นเนาะ
ใช่ค่ะให้เป็นแนวทางใครชอบก็ตามใครไม่ชอบก็ดูให้กำลังใจกันไป
ชอบรู้ ให้เป็นแนวทาง ชอบก็ตามไม่ชอบก็ไม่เป็นไรเรามาให้เพื่อเป็นแนวทางไม่ให้เพื่อเป็นการงมงาย
ค่ะ ค่ะ
ให้พิจารณาดู เพราะว่า เป็นแนวทางให้เท่านั้น ไม่ได้ให้งมงาย ชอบตัวเจาะเอาเจาะชอบรูดเอารูดชอบเน้นก็เน้น ชอบวินก็เอาวิน ก็ให้ เอฟ ซี พิจารณาดู ชอบตัวไหนเอาตัวนั้น สามสิบเอ็ดธันวาคมหกแปดนี้ลาวพัฒนาส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนาะ
ค่ะ
ก็ขอสรุปตัวเลขเนาะ
ค่ะ
แอดมินไก่ให้รูดเจ็ดกับแปดจับคู่ให้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดห้า แปดหนึ่งแปดสี่แปดห้าเน้นดอกจันให้เจ็ดแปดเนาะวินหนึ่งวินศูนย์หนึ่งสี่ ห้าเจ็ดแปด วินจะเข้าตลอดถ้าจับคู่รูดก็เข้าเนาะ
ค่ะ
แต่แอดมินไก่เน้นอยากให้รูดไว้เพราะรูดเราจะ มีสิทธิ์ได้มากกว่าเจาะเนาะ
ค่ะ
ก็ให้ เอฟ ซี นำไปพิจารณาดูก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีปีใหม่กันสามสิบเอ็ดธันวาคมหกแปดสำหรับคลิปนี้ผมร้อยทรัพย์นำโชค กับแอดมินไก่ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ค่ะ